ชัยด่านวัฒนานุสรณ์พี่น้องที่เคารพครับ ทำไมเขาต้องไปจับกุมคุมขังอาจารย์สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ เพราะว่าอาจารย์สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์นั้น พยายามเดินสายพูดจาปราศัยกับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ พี่น้องที่เคารพ พอเดินสายปราศัยพูดความจริงให้กับพี่น้องได้รู้ว่าเรากำลังสู้อยู่กับใคร ประชาชนเริ่มตาสว่าง พอเริ่มตาสว่าง ฝ่ายอำมาตย์เขาก็คิดจะกำจัด เขาเล็งเอาไว้แล้วพี่น้องที่เคารพ ว่าต้องกำจัดขืนปล่อยเอาไว้เดี๋ยวประชาชนจะตาสว่างมากกว่านี้ พี่น้องที่เคารพครับ หลังจากอาจารย์สุรชัย ขึ้นเวทีปราศัยวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเอ็ด ปรากฏว่า ผมจะเล่าเหตุการณ์การจับกุมอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านให้พี่น้องที่ยังไม่รู้ได้รับทราบว่าการจับกุมเป็นยังไงพี่น้องครับ ปรากฏว่าการจับกุมอาจารย์สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ วันที่ยี่สิบสองพี่น้องครับหลังจากพูดจาปราศัยเวที ที่อนุสรณ์สถานทหารอาสา อาจารย์สุรชัยก็กลับบ้าน เดินทางกลับออฟฟิศกลับไปที่พัก ตอนที่จะเดินทางกลับพี่น้องครับ ได้มีพี่ที่สุภาพสตรีประมาณ สามสี่ คนขึ้นรถไปพร้อมๆกับอาจารย์สุรชัย ในระหว่างทางในการเดินทางพี่น้องครับ ได้มีรถทั้งหมดหกคัน เป็นรถฟอร์จูเนอร์ ป้ายแดง เป็นรถ เล็กซัสทะเบียนลงท้ายด้วยหนึ่งเก้าหนึ่งผมไม่บอกตัวข้างหน้าพี่น้องที่เคารพ แล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งคือมิตซูปาเจโร่หรืออะไรนี่แหละครับสักอย่างมีรถเก๋ง แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์อีกสองคัน พี่น้องที่เคารพครับ นี่เป็นการจับเป็นการจัดขบวน เป็นการจัดทัพที่ไปจับคนแก่คนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นนักพูดจะให้พี่น้องได้หูตาสว่าง พี่น้องครับ หลังจากอาจารย์สุรชัยขับรถไป ไม่ใช่อาจารย์สุรชัยขับนะครับมีคนขับรถไปกับอาจารย์สุรชัย อาจารย์สุรชัยนั่งด้านซ้าย คนขับรถก็ขับไปก็สังเกตเห็นว่าข้างหลังมีรถตามมา พี่น้องครับ ก็สะกิดบอกอาจารย์สุรชัยอาจารย์เนี่ยมีรถตามมาละ อาจารย์สุรชัยก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรนะ ไม่เขาไม่ได้ตามเราหรอกโดยความที่อาจารย์สุรชัยแกก็บริสุทธิ์ใจขึ้นพูดจาปราศัยตามเวทีต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนหูตาสว่างมากกว่าเดิม พี่น้องครับ ปรากฏว่า รถอาจารย์สุรชัยแล่นไป ก่อนถึงสี่แยกไฟแดง ก็มีรถอีกคันหนึ่ง พยายามบล็อก รถอาจารย์สุรชัยให้อยู่ให้อยู่กับ แล้วก็รถอีกคันหนึ่งก็ไปบีบท้าย สกัดไม่ให้ออกนะครับปรากฏว่าสี่แยกไฟแดง กำลังจะไฟกำลังจะไฟแดงนะครับคนขับก็ แซงรถออกไปพี่น้องครับ แซงรถออกไปทางด้านขวาพี่น้องครับไอ้สี่คันที่ตามหลังไอ้ห้าหกคันที่ตามหลังมันผ่าไฟแดงไปพร้อมกันหมดเลย ปรากฏว่าไปจับคุมคุมขังได้ในซอยมีการจับกันในซอยพี่น้อง ในขณะเดียวกันหกในสี่คน ของตำเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็มีการ จับกุมแบบจู่โจม พี่น้องครับชักปืนขึ้นมาชักปืนออกมาแล้วก็ไปจี้เอวคนขับ พี่น้องที่เคารพครับ แล้วก็เข้าไปล็อกอาจารย์สุรชัยทางด้านซ้าย พยายามล็อกแต่พี่ผู้หญิงคนที่อาศัยนั่งรถไปด้วย เขาก็ออก มาสกัดเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่ นานพอสมควร อาจารย์สุรชัยก็เลยถามว่า เอานี่คุณพวกคุณเป็นใครทำไมต้องมาทำอย่างนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็แสดงตัวว่าเป็นตำรวจ เขาก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองพี่น้องที่เคารพ อาจารย์สุรชัยก็บอกว่า ถึงคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูก ในที่สุดก็มีการพูดจากันพี่น้องครับ จนตกลงกันว่า ถ้าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับ ก็เขาพยายามเอาตัวอาจารย์สุรชัยเนี่ยไปขึ้นรถเจ้าหน้าที่แต่พวกพี่สุภาพสตรีและอาจารย์สุรชัยก็ ไม่ยอมไปนั่งรถคันที่เขาพามาพี่น้องที่เคารพครับ ก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ มานั่งรถ คันที่อาจารย์สุรชัยนั่ง ก็ไปที่สน.โชคชัย พี่น้องครับ พี่น้อง การจับกุมอาจารย์สุรชัยทำเหมือนว่าอาจารย์สุรชัยเป็นฆาตกรโรคจิตที่ฆาตกรฆ่าต่อเนื่อง เพียงเพื่อว่า บอกอาจารย์สุรชัยอาจารย์สุรชัยก็จะไปมอบจะไปรายงานตัวอยู่แล้ว ก็ไม่มีหมายเรียกพี่น้องที่เคารพ ขณะท่านมาพูดจาปราศัยอยู่ภาคอีสาน มีหมายเรียกมาจากทางภาคเหนือคือเชียงเชียงใหม่ พี่น้องที่เคารพมีหมายเรียกอาจารย์สุรชัยยังขับรถ จากภาคอีสานไปภาคเหนือเป็นพันกว่ากิโลยังต้องไปรายงานตัว แต่การจับกุมครั้งนี้พี่น้องที่เคารพ ในขณะที่การจับกุมอาจารย์สุรชัยตอนตีสองพอรุ่งเช้า อีกวันหนึ่งปล่อยแกนนำนปชเจ็ดคนพี่น้องที่เคารพครับ มันเป็นการจับกุมและมันเป็นการปล่อยตัว ที่อำมาตยาเขาวางแผนไว้แล้ว ให้พวกเราคนเสื้อแดงนี่แหละครับ มาทะเลาะกัน บอกว่าเนี่ยเจ็ดแลกหนึ่งมั่งอะไรบ้างพี่น้องที่เคารพอันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของพี่น้องประชาชน พี่น้องที่เคารพครับหลังจากนั้นก็มีการส่ง เอส เอ็ม เอส การจับกุมอาจารย์สุรชัย พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงก็ไปถึงโรงพัก ก็มาจำนวนไม่น้อยเหมือนกันพี่น้องครับ ปรากฏว่า หลังจากนั้นนักข่าวก็มาพอนักข่าวมาถึง พี่น้องครับอาจารย์ก็เข้าไปสอบถามอาจารย์บอกว่าแล้วจะทำยังไงต่อไปอาจารย์ก็บอกว่าต้องรอทนายแล้วก็รอทนายตอนสิบโมง รอทนายตอนสิบโมงปรากฏว่าพี่น้องที่เคารพครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็กลัวว่ารับสถานการณ์ไม่ไหวจากพี่น้องประชาชนที่จะไปในสน.โชคชัยเขาก็เลยส่งอาจารย์ขึ้นรถก่อน เขาเอาอาจารย์เนี่ยไปส่งศาลอาญาก่อนนะครับศาลอาญารัชดาก่อน จับขึ้นรถพี่น้องทราบไหมครับว่า อาจารย์สุรชัยตอนที่จะขึ้นรถ ท่านพูดออกมาประโยคหนึ่งว่า อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ให้อุ้มด่วนพี่น้องที่เคารพ ให้อุ้มด่วน แปลความว่าคนที่สั่งอภิสิทธิ์มันใหญ่ให้สั่งอภิสิทธิ์ให้จับอาจารย์สุรชัยใหญ่กว่าอภิสิทธิ์อีกพี่น้องที่เคารพครับนั่นก็คือพวกอำมาตย์หรืออำมาตย์ตัวพ่อใช่ไหมพี่น้อง นี่เป็นการจับกุมที่ผิดปกติจับกุมในยามวิกาล พี่น้องครับ จับกุมในยามวิกาลละเมิดสิทธิมนุษยชนและการจับกุมคุมขังครั้งนี้ถ้าไม่มีพี่ๆผู้หญิงไปด้วยสี่คนผมว่าไม่มีการจับกุมแล้วครับดีไม่ดีอุ้มหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพราะอะไรพี่น้องที่ผมพูดอย่างนี้ ในอดีตที่ผ่านมา มีนักต่อสู้หลายคนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยถูกจับกุมคุมขัง และถูกอุ้มฆ่าไปหลายคนพี่น้องที่เคารพ เล่าคร่าวๆแม้กระทั่งสี่รัฐมนตรีขุนพลภาคอีสานแต่อดีต คงจำกันได้พี่น้องครับ มีนายถวิลอุดล และก็มีจำลองดาวเรือง แล้วก็มี นายทองอินภูริพัฒน์ แล้วก็มีด็อกเตอร์ทองเปลวชลภูมิ พี่น้องที่เคารพสี่คนนี้ จากประวัติศาสตร์ ก็ถูกจับกุม อีกคนหนึ่งขังอยู่สน.สามเสนอีกคนหนึ่งสน.ทุ่งมหาเมฆอีกคนหนึ่งสน.
ชนะสงครามพี่น้องที่เคารพ เขาก็ไปเอาตัวมาไปรับตะเวนรับสี่คนนี้เป็นอดีตสี่รัฐอดีต รัฐมนตรีสี่คนสสหลายสมัยภาคอีสานนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเกิดขึ้นเมื่อสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นี่เป็นเรื่องราวที่ผ่านมาพี่น้อง การจับกุมสี่คนแล้วก็ไปตะเวนรับตัวอ้างว่ากลัวความไม่ปลอดภัย สี่รัฐมนตรีก็ขึ้นรถเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ คุมตัวมา ขึ้นรถมาพร้อมกันพี่น้องที่เคารพปรากฏว่าถึงหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็มีการ มีเสียงปืนดังขึ้นพี่น้อง ปรากฏว่าสี่รัฐมนตรี ตายหมดทั้งสี่คนนี่เป็นอดีตที่ผ่านมานะครับ พอยิงเสร็จวิสามัญฆาตกรรมสี่รัฐมนตรีเสร็จก็ขับรถไปถึงพหลโยธินกิโลเมตรที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ประมาณสิบสี่แล้วครับ ก็บอกว่าโจรมาลายูไปชิงตัวผู้ต้องหาแล้วเกิดยิงกันปรากฏว่าสี่คนตายครับสี่ผู้ต้องหาที่เรียกร้องประชาธิปไตยนั้นตาย พี่น้องครับ แต่ปรากฏพอพิสูจน์ดูในตัวของสี่ผู้ต้องหาสี่อดีตรัฐมนตรีที่เป็นคนภาคอีสานคุณคนภาคอีสานนี่พี่น้องครับมีลูกปืนฝังอยู่ในร่างกายของผู้เรียกร้องต่อสู้เพื่อพี่น้องชนชั้นล่าง ชนชั้นชนบทอย่างพวกเราเนี่ย มีลูกกระสุนฝังอยู่ ศพหนึ่งเป็นสิบคนสิบนัดพี่น้องที่เคารพครับอันนั้นคือสี่รัฐมนตรีหลังจากนั้นก็มีการจับ ภูครองจันดาวงศ์ เห็นไหมครับ ก็จับยิงเป้านั่นคือนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยยิงเป้าที่สถานไอสนามบินสว สว่างแดนดินพี่น้องครับ นั่นเป็นผู้ที่เสียเลือดเสียเนื้อเพื่อการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตย พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นการจับกุมคุมขังอาจารย์สุรชัยนั้นมันผิดปกติวิสัยดีนะว่ามีพี่ผู้หญิงสี่คน พี่น้องครับ คนที่สั่งให้จับกลัวว่าอาจารย์สุรชัยจะตาสว่างถูกกลัวอาจารย์สุรชัยจะมาพูดจาปราศัยกับพี่น้องประชาชน ให้ตาสว่างมากกว่าเดิมเลยต้องกำจัดไปก่อน พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นสื่อสาร ทุกอย่างข่าวสารทุกอย่างพวกเราต้องรู้ พวกเราต้องดูว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันเป็นยังไง พี่น้องครับสื่อมีสื่อ มันก็ปิดสื่อเว็บไซต์มันก็ปิดของเราวิทยุชุมชนมันก็ปิดคือมันต้องการกันพวกเราไม่ให้รับรู้ข่าวสารเพราะว่ามันจะปิดหูปิดตาประชาชนพี่น้องที่เคารพครับ นี่เป็น ยุทธการของอามาตย์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในกระบวนการต่อสู้ของผู้เรียกร้องประชาธิปไตย หนึ่งเราจะขาดสนามใดสนามหนึ่งไม่ได้ ต่างประเทศพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรก็ทำอยู่ตอนนี้เขาใช้โลกล้อมไทยอยู่พี่น้องที่เคารพครับ สอง มวลชนคนเสื้อแดงต้องจับมือกันให้มั่น เพื่อเอามวลชนเนี่ยบีบอีกทางหนึ่งพี่น้องที่เคารพสามสนามการเลือกตั้งก็พี่น้อง ก็ต้องสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ลองดูซิว่าถ้าเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันจะให้เราเป็นรัฐบาลหรือเปล่าถ้าเราได้คะแนนเสียงมามากมันจะให้เราเป็นรัฐบาลไหมให้มันหายสงสัยกันไปเลยแล้วเราจะใช้มกถ้าสมมติเลือกเลือกตั้งมาพี่น้องที่เคารพ มันไม่ให้เราเป็นรัฐบาลมันกลั่นแกล้งเราอีกเราชนะมันไม่ให้เราเป็น ต่อไปนี้เราต้องยกระดับการต่อสู้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ใช้แบบอียิปต์ตูนิเซียลิเบียพี่น้องที่เคารพ พี่น้องทราบไหมครับตอนนี้ลิเบียนะครับ ปรากฏว่ากองกำลังนาโต้ทนไม่ได้ที่นายพลอามานกัดดาฟี ใช้เครื่องบินถล่ม ประชาชนที่ต่อสู้ เรียกร้องความยุติธรรมตายเป็นเบือหลังจากนั้นพี่น้องกองกำลังนาโต้ได้บุกตอบโต้และยิง ทหารของกัดดาฟีเวลานี้ยอมเจรจาแล้วพี่น้องที่เคารพครับ พี่น้องครับ ผมพูดจามาก็พอสมควร สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแล้วผมจะเรียกร้อง ให้ปล่อยตัวอาจารย์สุรชัยโดยไม่มีเงื่อนไขเพราะผมเชื่อว่าอาจารย์สุรชัยไม่ผิดแล้วผมจะต่อสู้ในแนวทางของอาจารย์สุรชัยต่อไปพี่น้อง สุดท้ายนี้อำนาจสูงสุดเป็นของใครพี่น้องประชาชนทราบไหมครับอำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชนและอำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรทั้งหลายพี่น้องที่เคารพครับ
ครับ ชัดเจนนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่วิเชียรนะครับ ตัวแทนจากกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ วันนี้อาจารย์สมยศไม่ได้มานะครับ ก็ส่งตัวแทนมานะฮะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้สนับสนุนกิจกรรมนะครับ ท่านอาจารย์ ราตรีบุญดีนะครับ วังเพิ่มนะครับ สนับสนุน ห้าร้อย บาทนะครับ ปรบมือให้ท่านด้วยนะครับ คุณขันติสาริ มุ้ยนะครับ หนึ่งร้อย บาทอ่างทองหมู่หนึ่งนะครับ ร้านเสริมสวยปลายฟ้า สี่สิบ บาทนะครับ แม่แดง